ไปดูแวดวงกีฬากอล์ฟกันบ้างค่ะ ผลงานของศรุต วงค์ชัยสิทธิ์แซงขึ้นเป็นผู้นำในการแข่งขันกอล์ฟอาชีพผสม ทรัสต์กอล์ฟ เอเชียนมิก วันที่ สอง ค่ะ การแข่งขันกอล์ฟอาชีพผสมชายและหญิงรายการ Trust Golf Asian Mix สองพันยี่สิบห้า สนามที่ หนึ่ง co-sanction ร่วมกับไต้หวัน พี เจ ทัวร์และไต้หวัน แอล พี เจ ทัวร์ชิงเงินรางวัลรวม ห้า ล้านบาท จัดกันที่สนามเล็กวิวรีสอร์ทแอนด์กอล์ฟคลับที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีค่ะ วันนี้เป็นวันที่ สอง นะคะ ปรากฏว่าผลงานของศรุต วงค์ชัยสิทธิ์ ผลงานเยี่ยมค่ะ ทำวันเดียวได้ถึง เจ็ด อันเดอร์พาร์จาก แปด เบอร์ดี้เสียคืนไป หนึ่ง โบกี้ สกอร์รวม สอง วัน สิบสาม อันเดอร์พาร์ขึ้นมารั้งตำแหน่งผู้นำเดี่ยวค่ะ มีธัญกรครองผาตามมาเป็นอันดับที่ สอง สกอร์รวม สิบเอ็ด อันเดอร์พาร์และชอนลูจากสหรัฐ ซึ่งคนนี้เป็นผู้นำร่วมจากรอบแรกนะคะ จบสกอร์รวม สิบ อันเดอร์พาร์อยู่อันดับที่ สาม ทางด้านบุษบากรสุขพันธ์และ ฮันซวนหยูจากไต้หวัน นี่เป็น สอง นักกอล์ฟหญิงที่มีผลงานดีที่สุดค่ะ สกอร์รวม หก อันเดอร์พาร์อยู่อันดับที่ สิบ ร่วมนะคะ หลังจากจบ สอง วันแรกก็คือ สามสิบหก หลุม เขามีการตัดตัวนักกอล์ฟค่ะ ที่สกอร์รวมอีเวนพาร์ผ่านเข้าไปลุ้นเงินรางวัลในรอบสุดท้าย แล้วก็เหลือผู้เล่น หกสิบสี่ คนด้วยกันค่ะ